นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เงินอ่ะหลวงพ่อเงินอ่ะส่วนมากเขามีความเชื่อเรื่องอะไร แล้วเรื่องอะไรอีก เงิน เออเงินทองไหลมานะชาริติ
วันนี้เปิด น่าจะเปิดเขาเปิดทุกวันไม่ใช่เหรอครู
เดี๋ยวเราค่อยไปรอนี่ก่อนเราไปถึงครึ่งแล้วเราค่อยไปนู่น เนี่ยเม็ดอันนี้ลื่นมาก แต่เขาบอกว่าอะไรอะ สูงอะ ความสูงอะ
อ๋อแล้วก็ใหญ่ที่สุด
กี่เมตรกะสิ
ประมาณ
เราเรียนคณิตศาสตร์มาแล้ว
10 กว่าเมตรเลย
เมื่อกี้ใครตอบว่าเท่าไหร่นะ12 เมตรถูกต้องแล้วหน้าตักกว้างเท่าไหร่
อะไรไม่รู้
หน้าตักก็คือความกว้างอะความกว้างขององค์พระเท่าไหร่หน้าตักก็คือตรงเนี้ยลูกขาเขาเนี่ยหนักเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่
ความกว้าง
ก็ลองดูตักสิ
10เหรอคะ
ใช่10กับ12แต่หนักประมาณ40เนาะ40ตัน40
ประมาณ 40 อะไรกัน
40 กว่าตันอะ เขาบอกใช้ทองเหลือง
พวกเขาจะเอาไอ้อันนั้นนะครูที่เป็นไอ้อันนั้นนะครูเหมือนไอ้ตอน
เขาบอกว่าเป็นองค์ใหญ่สุด เป็นอะไร ใช่ก็ตอนนั้นไงที่มันมีพิธีนี่ไงเนี่ยเห็นปะเนี่ยไม่ใช่ทอดผ้าเขาเรียกว่าชักผ้าห่มที่ว่าห่มเห็นปะที่เราเคยมาร่วมพิธีอ่ะจำได้ไหม
อะไร ที่เขาเอาผ้าขึ้นแต่เมื่อก่อน
ที่ชักผ้าห่มขึ้นข้างบน เนี่ยเนาะที่เรามาร่วมพิธีข้างล่างอ่ะมีอยู่ใช่ อยู่ท้ายน้ำกี่ปี
5 ปี
โหอยู่100 ปีรวมอายุท่านที่ตายอะเท่าไหร่ ตั้งแต่เกิดอะยันตายอะ ไม่ถึง
ร้อย ห้า
เออร้อยเท่าไหร่ร้อยก็ปีร้อยเท่าไหร่
111 ปี
เออเก่งมาก111 ปี อุตส่าห์ชม
ก็เห็นมันดี
อ่ะแล้วจะมาถึงตอนนี้กี่ปี ตั้งแต่ท่านเกิดจนมาถึงตอนนี้เอาสิเอาสิมีไหมตรงนั้นอะมีไหม
มีไหมร้อย
เท่าไหร่ตั้งแต่เกิดยันตอนเนี้ย2567อะกี่ปี ท่านมรณภาพก็คือ111ใช่ป่ะแล้วมาถึงตอนนี้เท่าไหร่
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนนี้พระบรมมหาราชวังวัดเขาก็จะใช้เป็นสไตล์อย่างนี้ ไม่มีอิฐบล็อกอิฐมวลเบาเหมือนกันนี้
มีจิ้งจกด้วย มันย้อนกลับเอง
ไหนไหนไหน
เกาะขาวคุยอยู่
บอสแกล้งเอาจริง ให้แกติดปุ่ม
ว่า หลวงพ่อชอบเลี้ยงสัตว์ บกตลอดจนสัตว์น้ำ คือหลวงพ่อได้เลี้ยงจระเข้ไว้ เพราะในสมัยนั้นแถวบ้านท้ายน้ำแถวบ้านบางคลาน
ก็จะเป็นชื่อเห็นไหมที่มาเรียง9องค์อะไรนะคุณก็จำไม่ได้จะมีประมาณ9 องค์อะไรเงี้ย
ก็อยากจะมีรูปภาพ ของท่าน
เรียกว่าเป็นพระเกจิดังแต่ถ้าเป็นพระพุทธรูปก็จะเป็นหลวงพ่อเพชรที่ฝนพูดอ่ะหรือว่าที่หล่อเมื่อวานเนี้ยค่ะ
ไว้สักการะ จึงเสด็จจาก ครอบครัว
หลวงพ่อชิน
หลวงพ่อ
ไปถ่ายรูปใน
ราช
พระคือเรียกว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่ดังที่สุดในจังหวัดพิจิตร
สนาม ตายไปหมด หลวงพ่อก็โมโห
คือเป็นระดับตำนานแล้วแต่ก็แบบ
จึงเรียกหาอาจารย์พ้นลูกศิษย์
นะถ้าแกจกมันแกล้งครูนะ
ไม่ใช่ครูมันอยู่ตรงนั้น
มันไม่มีแล้วมันคงไปแล้วมันคงไม่อยู่แล้วมั้ง มันเห็นหน้ามันมันก็ไปแล้ว ขวดมึงเลยใหญ่
รู้จักไหมครกอ่ะ เอาไว้ตำแล้วก็ตากที่มันยาวๆมีไหมที่เนี่ยกวนข้าวทิพย์อ่ะวัดเรามีไหม เขาจะตำอ่ะแล้วก็กวนข้าวทิพย์
อันเนี้ยมองเขามอง
เขาบอกอันนั้น มานั่งเป็นแถว อันนี้คือเลขอะไร เครื่องพิมพ์มีหลายแบบใช่ นี่ดูถ้วย อันนี้ รู้จักน้ำมันใช่ไหมแล้วมันจะมีไส้เนี่ยไส้ขาวๆเส้นได้จะอยู่ข้างในเขาจะเติมน้ำมันเข้าไปเขาเรียกเจ้าพายุเพราะอะไรห้อยหน้าบ้านแล้วมันไม่ดับเพราะว่ามันมีอะไรเห็นปะเป็นเหมือนแก้วค่ะเขาจะห้อยไว้หน้าบ้านแทน